มีคุณผู้ชมนะได้โทรมาถามบอกว่าน้องสตางค์มันจริงไหมว่าเงินคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยถ้าโอนเข้าบัญชีกรุงไทยสามารถถอนเป็นเงินสดได้สตางค์ไปตามข่าวมาให้แล้วมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับสตางค์ขอแบ่งละกันนะครับว่าเงินคนละครึ่งเฟสสามใครจะได้บ้างอย่างแรกคือคนซื้ออย่างชาวเราเนี่ยจะที่จะได้การช่วยเหลือจากภาครัฐมากสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันใช่ไหมแล้วก็เงินเราด้วยเอาไปซื้อของกับร้านค้าที่เข้าร่วมถุงเงิน จะมีกลุ่มหนึ่งที่สามารถโอนเป็นเงินสดได้คือกลุ่มร้านค้าเท่านั้นครับได้ยังไงคือว่าสมมติว่าคุณซื้อของจากร้านค้าสามร้อยบาทนะครับเงินจากเป๋าตังของคุณเนี่ยมันจะเข้าสู่แอปถุงเงินและแอปถุงเงินนี้มันก็จะลิงก์กับบัญชีกรุงไทยของร้านค้าเพื่อโอนเป็นเงินสดแล้วเอาไปถอนได้นั่นเองนะครับดังนั้นแล้วที่คุณผู้ชมถามมาว่าเงินคนละครึ่งเนี่ยสามารถเข้าบัญชีกรุงไทยและเป็นเงินสดได้ได้ครับแต่ว่าเป็นส่วนของร้านค้าเท่านั้นแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นลูกค้านะครับที่ได้สิทธิ์นี้คุณไม่สามารถโอนเงินคนละครึ่งนี้เข้าบัญชีกรุงไทยของคุณได้หรือบัญชีธนาคารอื่นได้นะครับไม่สามารถโอนเป็นเงินสดได้เคลียร์นะครับแล้วก็มีร้านค้าถามมานะครับว่าเงินเนี่ยจะได้ช่วงไหนบ้างอ่ะสมมติว่าสตางค์ซื้อของในวันนี้สองร้อยบาทเนาะแบ่งเป็นเงินสตางค์เองร้อยหนึ่งเงินของรัฐบาลอีกร้อยหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจะได้เงินของสตางค์ร้อยหนึ่งเนี่ยประมาณตีสองก็คือคืนนี้ตีสองคุณจะได้ส่วนเงินภาครัฐคุณจะได้พรุ่งนี้ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนั่นเองครับแต่ว่าก็มีหลายคนที่ได้รับเงินเลทนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเลทหรือช้าไม่เกินสามหรือสี่วันหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไปได้ข่าวมาว่าคนละครึ่งเนี่ยสามารถโอนเป็นเงินสดได้เข้าบัญชีกรุงไทยให้ไปบอกคนที่เข้าใจผิดว่าเฉพาะร้านค้าเท่านั้นคนที่ได้รับสิทธิ์เป็นลูกค้าไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีกรุงไทยเป็นเงินสดได้นะครับถือว่าคลิปนี้ตอบเคลียร์กระจ่างเข้าใจกันนะครับหากใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งอีกอย่าเก็บสงสัยไว้คนเดียวคอมเมนต์มาใต้ล่างได้คำถามไหนสงสัยเดี๋ยวไปหาคำตอบให้จากหน่วยงานภาครัฐและมาบอกคุณผ่านหน้าจอช่อง SatangMedia อย่าพลาดข่าวสารด้วยการติดตามช่อง SatangMedia และกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ